แด่ พลเอกร่มเกล้า ธุวธรรมค่ะ
สถานการณ์ ความไม่สงบในปี ห้าสอง หรือ ห้าสาม หน้าที่ของทหารคือมารักษาความสงบไม่ได้มารบ พี่ร่มเกล้าใช้ประโยคนี้
อืม
ทหารมารักษาความสงบไม่ได้มารบกับใคร
ไม่ได้มารบ
นี่คือประโยคที่พี่ร่มเกล้าพูดเอาไว้
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็ไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นเพียงไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ
สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ อยู่เหนือยิ่งชีวิต
จะปิดทองหลัง
ได้พบ บันทึกตั้งแต่เขาเป็นร้อยตรี
องค์ พระปฏิมา
ร้อยโทที่เป็นครูฝึก
จะยอมรับ
ฝึกทหาร ทหารใหม่นะคะ
โชคชะตา
ก็มีบันทึกที่ทหารใหม่ทุกคนจะเขียนว่า
ไม่ว่าดีร้าย
ผู้ฝึกคือพี่ร่มเกล้าเนี่ยจะปลูกฝังให้ทหารใหม่เนี่ย
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
มีความจงรักภักดี
ถึง เวลาก็ต้องไป
รัก สถาบันพระมหากษัตริย์
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ยอมตายแทนได้จะมีประโยคอย่างนี้จากทหารใหม่ทุกคน แล้วก็ มีคำหนึ่งที่
ขอเธอทูลศักดิ์ศร
ทหารใหม่เขียนว่าผู้ฝึกสอีนว่า
ยิ่งสิ่งใด
ข้าวทุกเม็ด เหงื่อทุกหยดต้องฝึกให้หนักฝึกให้คุ้มตอบแทนแผ่นดินคืนแผ่นดิน
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี
เงินที่ได้มาฝึกคือเงินจากภาษีราษฎร
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ภาษีของประชาชนเพราะฉะนั้นทหารก็ต้องฝึก
แต่ยังมั่นใน
ให้หนักให้คุ้มกับภาษีที่ได้
ความดี
งานหลายอย่างก็เป็นงานที่อยู่เบื้องหลัง
ศรัทธาไม่เคยนายหนี
ปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
คนดีไม่ม
สิ่งเหล่านี้แต่เขาบอกว่าทำความดีไม่ต้องให้ใครรู้ใจเราเป็นใจเรารู้ก็เป็นกุศลแล้ว
ีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย ขอบคุณค่ะ